อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、ピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่สิบแปดอากูปะทะไกอา อุลตร้าแมนอากูหรือฟูจิมิยะฮิโรยะได้ปลุกสัตว์ประหลาดซาเนลซึ่งหลับไหลอยู่ใต้พื้นดินให้ตื่นขึ้น พลังงานที่พร้อมระเบิดในทุกเมื่อ ภายในตัวของซันเนลกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอีกด้าน อสุรกายจากต่างดาวดีโกลบที่มาจากอวกาศ ก็กำลังพุ่งเข้าใส่โตเกียวด้วยความเร็วสูง จะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้หรือไม่ทากายามะกามุและอุลตร้าแมนไกอา
ความเร็วของดีโกลเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
ทำไมต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องพวกมนุษย์ด้วย กามุ
อุลตร้าแมนไกอากำลังย้ายสัตว์ประหลาดไปที่ภูเขาบีโฮแล้วค่ะ
เขาตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ฮะ ไกอา ช่างใจดีจริงๆเลย
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว กลับมาได้
รับทราบ
รับทราบ ถ้าแม้แต่เรื่องที่สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าใส่โลกมีต้นเหตุมาจากผู้นำความวิบัติ อนาคตของโลกจะต้องเผชิญกับภัยอันตรายรูปแบบใดอีก และอุลตร้าแมนทั้งสองนั้น เพราะเหตุใดพวกเขาถึงไม่ยอมร่วมมือกัน แต่ดิฉันยังเชื่อว่า อุลตร้าแมนทั้งสอง จะต้องคุ้มครองพวกเราอย่างแน่นอน
เครื่องขัดข้อง งั้นเหรอเข้าใจละแต่ห้ามขาดการติดต่ออีกนะ
ขอโทษครับ บินไปเรื่อยๆจนถึง area base ด้วย auto mode แล้วกัน
รับทราบ กามุ
อืม ไม่อยากเชื่อเลย ว่าฟูจิมิยะจะทำเรื่องแบบนั้น ได้ลงคอ ที่ว่ามนุษย์ เป็นสิ่งไม่จำเป็นสำหรับโลก มันต้องไม่ใช่แน่ ถ้าอย่างนั้น ทำไม อากูได้พลังแก่มันล่ะทำไมนะ
เอ่อ
เรื่องนี้ ถึงถามนายก็คงช่วยอะไรไม่ได้ สินะ
เป็นคำถามที่ผมให้คำตอบไม่ได้ครับ
อืม ไม่หรอก เพราะมันเป็นเรื่องที่ถามใครไม่ได้ ฉันเอง จะต้องเป็นคนหาคำตอบนี้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
ครับ
กลับก่อนนะคะ
ครับ จ่าเอ๋คุณเรโกะ
อ๋อลิมบุญเหนื่อยหน่อยนะ
เช่นกันครับเออไปหาอะไรทานกันไหมล่ะครับ
เอาไงดีนะ
ท่าทางดูซึมๆนะครับ
งั้นเหรอ
อืมก็ตั้งแต่อุลตร้าแมนสีฟ้าปรากฏตัวก็เห็นเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
คอยจับตาดูฉันเนี่ยคิดจะทำอะไรกันฮะ
<laughs> แหมก็ไม่ถึงขนาดจับตาดูอะไรหรอกนะครับแหมก็แค่เออแหมมันไม่มีอะไรจะอ้าวเฮ้ยรอด้วยสิครับ
อุลตร้าแมนคือผู้ที่จะช่วยโลกให้รอดพ้นจากผู้นำมาซึ่งความวิบัติ
งั้นทำไมอุลตร้าแมนถึงมาสู้กันเองล่ะ
เพราะเจ้านั่นยังไม่เข้าใจว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร
หน้าที่เหรอ
เรื่องช่วยโลกกับเรื่องช่วยมนุษย์มันคนละเรื่องกัน
เฮ้ยพูดอะไรของนายอ่ะคุณเรโกะไปกันเถอะอย่าไปยุ่งกับหมอนั่นเลยนะครับไปเถอะไปไปไปเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยว
ออกทีวีคราวหน้า อย่าลืมพูดเรื่องนี้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวก่อน
เออเอาเอาเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
นี่มันอะไรเนี่ย เขา คิดจะทำอะไรกันแน่ ครับ
ให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ เอ่อ
อืม
เชิญครับเชิญ
<laughs> อุ๊ยทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย
มีธุระอะไรเหรอครับ
ฮายอวยพรให้ฉันหน่อยสิ
หา แล้วโอกาสอะไรอ่ะ
นี่ไง
ฮะ วันเกิด วันนี้เหรอ
ที่จริงแล้วเมื่อวานนะ
แต่ว่าเมื่อวานน่ะยุ่งจนไม่มีเวลานะสิ
อ๋อสุขสันต์วันเกิดนะจอร์จี้
Happy birthday to me
Happy birthday to you โอ๊ย
อืม
นายเป็นคนบอกฉันว่ามนุษย์สามารถสื่อสารกับอุลตร้าแมนได้สินะ ทำให้คิดว่าจริงๆแล้ว อุลตร้าแมนก็เป็นมนุษย์นี่แหละ
ฉันไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น
และทำไมต้องเอาเรื่องนั้นมาบอกฉันด้วยล่ะ หรือว่าจริงๆแล้ว นายอยากบอกว่าตัวเองคืออุลตร้าแมนสีฟ้าเหรอ ไม่ใช่หรอกเหรอ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็คงดีนะ เพราะจะมีฉันเพียงคนเดียวที่ได้สัมภาษณ์พิเศษจากนายนะ
มันอาจถูกอย่างที่เธอพูดก็ได้
เอ๊ะ
ฉันเองก็คงอยากบอกเรื่องนี้กับใครสักคน
อย่าพูดเล่นสิ
แต่ถึงจะบอกไป มันก็คงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น
ไม่เอานะ ทำไมต้องพูดให้ฉันรู้ถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ
อืมไม่ได้กินเค้กมาตั้งนานน่ะ
อืม thank you นะอาโก
อุตส่าห์หาเค้กมาจนได้นะ
วันเกิดทั้งทีก็ต้องได้ทานเค้กสิเนาะ
ใช่ อยากให้เจ้าผู้นำความวิบัติอะไรนั้นไปให้พ้นๆ
อืม
ฉันจะได้มีชีวิตสุด
อืม
happy สักที
เออ
กับคุณสามีแบบไหนเหรอจ๊ะ
เอออืม
แม่ก็ต้องหน้าคมหล่อเลิศแล้วก็ต้องสูงด้วยนะ
ขอโทษครับที่เตี้ย
ว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยเธอทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อเปล่า ก็ไม่มีอะไรไงเล่าอยู่ๆมาแตะโน่นนี่เฉยเลยอ่ะ
ถึงงานประกอบจะไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่าออกแบบมาได้ สวยจริงๆนะเนี่ย
สวยงั้นเหรอ พอเห็นเธอว่าสวยทีไรอะนะมีแต่ของแปลกๆทุกที
เออ แต่ตรงแถวๆเนี้ยดูยังไงก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อ ก็ไอ้นั่นไง เครื่องแปลงภาษาที่เพิ่งถูกนำมาใช้งานจริงเนี่ย แถมประมวลผลแบบเรียลไทม์ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดคนอินเดียในอัลเคมิสตาเป็นคนสร้าง กามูไม่รู้จักเขาหรอกเหรอ
ที่อัลเคมิสตาก็มีคนหลายชาติอยู่เหมือนกันเนาะ
ถ้านี่เป็นเครื่องแปลภาษา แล้วทำไมถึงเอามาใส่ กับสัตว์ประหลาด อืมอืม เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆก็มีปฏิกิริยา หรือว่าต้นเครื่อง พบผู้บุกรุก มีผู้บุกรุกเหรอ ชิป
Access Key ใช้ไม่ได้
แปลกจังเลยนี่
ระบบก็ทำงานได้ปกตินะ มีแค่ห้องนี้ที่เปิดไม่ได้แถมไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะ อ๋อ
เฮ้ย Repulsor Lift
อะไรนะ
กาบู
จะใช้ของแบบนี้มาปกป้องโลกเหรอ คิดอะไรโง่ๆ เป็นไรขึ้นซิสมิ
มีผู้บุกรุกอยู่ในห้องและกำลังทำอะไรบางอย่างกับ Repulsor Lift ครับ
ห้องกัปตันก็ถูกล็อกด้วย หอบังคับการถูกยึดหรือไง
บ้านะที่นี่เป็นศูนย์กลางของ Area Base นะขืนเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงต่อ
ถ้าเราหลุดวงโคจรจากเส้นศูนย์สูตรจะถูกแรงดึงดูดดึงให้ยานตกครับ
ทำยังไงก็ได้แต่อย่าให้ Repulsor Lift หยุดทำงาน
แต่ว่าระบบควบคุมทั้งหมดน่ะอยู่ในห้อง command room นะคะหัวหน้า
มีอยู่วิธีหนึ่งอาโกะเราต้องใส่คำสั่งโดยตรงไปยัง main computer
งั้นจะไปนะคะ
การเตรียมบุกเข้าไป command room เหรอ
ทีมซีเกาพร้อมอยู่ที่ชั้นล่างแล้วครับ
อย่าให้ Aerial Base ตกนะ ถ้ายังมีของแบบนี้อยู่มนุษย์ก็ยังจมอยู่กับความหวังไร้สาระและไม่มีวันมองเห็นความจริง
มีความหวังแล้วมันผิดตรงไหนอะ
ถ้ามีคู่ต่อสู้เป็นผู้นำมาซึ่งเหตุแห่งความวิบัติ มนุษย์ยังจะมีความหวังอะไรเหลืออีกเหรอ
แล้วนายอ่ะ กำลังทำอะไรของนายอยู่ ถึงใช้สัตว์ประหลาดบนโลกนั่น
ถ้างัดกับพลังต้องใช้พลังเข้าสู้กามุ โลกนี้มีพลังอันมหาศาลซ่อนอยู่ และฉันก็เป็นผู้ที่ได้รับพลังนั้นมาโดยโลกเป็นผู้ให้เอง
ไม่จริง พลังที่ต้องสังเวยมนุษย์ด้วยกันนั้นมันเป็นทางที่ผิด
อากูนั้นคือผู้ที่จะมาช่วยโลกนี้ กามุ ฉันว่านายเองก็มีหน้าที่เดียวกัน ยังคิดจะต่อต้านอีกเหรอ
อุ๊ย โอ้ย ต้องปีนบันไดนี้ลงไปจริงๆเหรอ
เอาเถอะนะรีบไปกันเถอะเร็ว
อุ๊ยทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ยกลัว เฮ้ยเธอลงไปก่อนสิ
ไม่เอาเธอนั่นแหละเร็วเข้าสิ โครงสร้างส่วนนี้คงกันแรงกระแทกจากภายนอกได้นะ
แต่อย่างน้อยก็อยากให้พวกเขาคิดถึงเรานิดนึงอะเนาะ ว่ามะ
อืม อาโกะ อาโกะ
ไม่เอาแล้วกลัว
ใจเย็นๆสิอีกนิดเดียวเองนะ อาโกะอาโกะ เดี๋ยวเข้า
สถานการณ์ล่ะ
พบผู้บุกรุกอยู่ใน command room ครับ
แต่ว่ามีสายไฟเต็มไปหมดยังกับเส้นประสาทเลยนะครับ
ฝ่าเข้าไปได้หรือเปล่า
ตอนนี้ไมเคิลกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
เร่งมือหน่อยอย่างนั้นยานลำนี้คง
อาโกะพยายามหน่อยนะ
เข้าใจแล้ว เอาแล้วนะ
ครบแล้ว นั่นครับ ถ้าพาเข้าไปจากทางนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับระบบรักษาความปลอดภัย
แล้วระเบิดได้กว้างแค่ไหนอ่ะ
สี่สิบห้าเซนครับ
โอเคมาซื้อออก
ผมจัดการเอง
จอชิ นาวิ Commander เราป้องกัน mainframe ของ Area Base ได้แล้วค่ะ Repulsor Lift กลับเป็นปกติแล้วค่ะ
ทำได้ดีมาก พังเข้าไปเลย
ครับ
เฮ้ย
ชิมาดะ
ชิมาดะ
อุลตร้าแมน ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้
นี่เรา จะตายทั้งแบบนี้เหรอ ถ้าพลังของอากู เป็นของจริงแล้วก็ ที่ผ่านมาฉันแค่คิดไปเองงั้นเหรอ ที่ว่าอุลตร้าแมน คือแสงสว่าง ที่จะมาช่วยโลกพร้อมทั้งผู้คน ไม่ใช่สิ ที่อากูกำลังทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ผิด ไกอา
เก่งขึ้นแล้วนี่ กามุ แต่ว่า คราวหน้าฉันจะจัดการนาย ใครที่มาขัดขวางหนทางของฉัน จะต้องถูกกำจัดหมด
ฟูจิมิยะ ทำไมโลกถึง พลังของอากู
อุลตร้าแมนเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ทำไม มันเพราะอะไร
Love you 走り続けていく。輝き見つけるために Let's step by step。雲の切れ間風に透き通る果てしない青空。未来浮かべるたび同じだけ不安に出会うけど、もっと強くなれたら Never cry 願い叶えたくて Love you 走り続けていく。すべての答えはきっとこの胸にあるから Love me 諦めたりしない。輝き見つけるために Let's step by step。
มันมาปรากฏตัวอีกแล้วยมทูตที่เฝ้าคอยกัดกินจิตใจของผู้คน
อย่าเข้ามายุ่งนะ
เกิดอะไรขึ้นกับอัสโกะ อุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไป ลิเลียแห่งเขาวงกต
เธอคงเหงาแล้วสิ งั้นมาเล่นด้วยกันมา